สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับแอดมินโรสนะคะที่ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครนะคะ ลูกค้าวันนี้ก็อยู่ที่สาขา เก้าเก้า นะคะแอดมินโรสก็จะพามาชมรถ เจ้าตัวนี้เลยนะคะ เป็น HONDA JAZZ นะคะ ลูกค้าอ่ะเดี๋ยวไปชมกันนะคะ คันนี้ปีอะไรเอ่ย HONDA JAZZ คันนี้นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบเก้า ค่ะลูกค้า สีเทานะคะอ่า ตัวนี้จัดหนักจัดเต็มนะคะ ส่วนรถก็เยอะพอสมควรเลยนะคะ ตัวนี้จัดเต็มให้ในส่วนของล้อแม็กนะคะ เราเปลี่ยนแม็กให้เรียบร้อยนะคะ ลูกค้า เพิ่งเปลี่ยนเลยนะคะ อ่า ดูได้เลยนะคะ ตัวนี้ยังไม่ได้แกะออกเลยนะคะ เปลี่ยนให้ใหม่เลย จากล้อเดิมล้อกระทะ ตัวนี้เราเปลี่ยนให้เป็นล้อแม็กสวยๆกันไปเลยค่ะ ลูกค้าไม่ได้เสีย อ่า ลูกค้าไม่ได้จ่ายเพิ่มอย่างแน่นอนนะคะ ลูกค้า อืม เราแต่งให้นะคะ จัดให้เต็มชุดเลย อ่ะ โอเค ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า นะคะ สีเทานะคะ HONDA JAZZ อ่า ตอนนี้เราก็มีสีเทา สีขาวนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาชมดูด้านหน้ากันต่อเลยนะคะ ในส่วนนี้นะคะ ด้านหน้านะคะ ก็ไฟตาคู่หน้าเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ อ่า ก็กระจังหน้านะคะ ก็จะเป็นแบบโครเมียมสลับกับสีดำนะคะ แล้วก็มีตาสัญลักษณ์ของ Honda อยู่ตรงกลางนะคะ ตัวนี้ก็ยังไม่มีไฟตัดหมอกให้นะคะ ลูกค้า ยังไม่มีไฟตัดหมอกเนาะ ตัวนี้รุ่นนี้ ด้านข้างนะคะ ด้านข้างก็ จะมีไฟเลี้ยวตามดนะคะ ติดอยู่ด้านข้างเล็กๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของกระจกมองข้างตัวนี้ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถและตัดสีดำนิดหน่อยนะคะ สวยๆกันไปเลยค่ะลูกค้า รถทุกคันรับประกันคุณภาพนะคะ ไม่เคยชนหนักน้ำท่วมนะคะ นี่ ให้ดูเม็ดอาร์ตกันไปเลยนะคะ ด้านข้าง เม็ดอาร์ตเม็ดเดิมนะคะ ลูกค้า ถ้ารถเกิดอุบัติเหตุอย่างเงี้ย มันจะไม่มีตัวนี้นะคะ หรือจะทำมันก็ไม่เหมือนเดิมแน่นอน เม็ดอาร์ตมันจะหายไปนะคะ ตัวจับเปิดประตูก็เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ แต่เพิ่มเติมมาก็คือในส่วนของที่ครอบกันลายนะคะ ให้ กับประตูทั้งสี่ด้านเลยนะคะ ในส่วนนี้ ตามนี้เลยค่ะ สีเดิมๆเลยนะคะ ลูกค้าเดิมดูแลได้ดีมาก ทั้งสภาพภายนอกและภายในตัวนี้ยังใหม่อยู่เลยค่ะ ปี สองพันสิบเก้า ใช้งานก็ น้อยๆนะคะ ลูกค้า ไมล์แท้ไม่มีกอนะคะ รถจากบริษัทเรานะคะ บางคนเห็นไมล์น้อยๆ เอ้า รถกอไมล์มาหรือเปล่า ตัวนี้รับประกันเลยค่ะ ลูกค้าไม่ได้กออย่างแน่นอน อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายในส่วนของห้องเก็บของนะคะ อ่ะ ห้องเก็บของถือว่ากว้างมากเลยนะคะ ลูกค้า สามารถบรรจุของได้เยอะพอสมควร กระเป๋าเดินทางหรืออะไรก็สามารถบรรจุได้นะคะ นี่ ตัวเบาะหลังนะคะ ตัวเบาะหลังก็สามารถพับเก็บได้นะคะ หากลูกค้ามีสัมภาระเยอะเนาะ ก็สามารถพับเบาะหลังเก็บได้นะคะ แล้วก็วางของได้เยอะนะคะ นะ ก็ด้านข้างตัวนี้จะมีไฟส่องสว่างให้ด้วยนะคะ สำหรับห้องเก็บของด้านหลังนะคะ ส่วนชุดอะไหล่ชุดแม่แรงต่างๆ ก็จะอยู่ตรงนี้เลย อ่า ยังอยู่นะคะ ล้อก็ยังอยู่นะคะ ลูกค้าล้ออะไหล่นะ ใครที่กำลังมองหาแจ๊สอยู่ก็เข้ามาดูได้นะคะ รถใหม่ๆ เราเข้ามาทุกวันค่ะลูกค้า รถเข้าทุกวันนะคะ บางคันก็ลงจากเทรลเลอร์มาล้างได้ก็จอดขายเลยนะคะ เพราะว่าสภาพใหม่มากนะคะ ไม่ต้องไปทำอะไรเลย เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะคะ อ่า ในส่วนของด้านในเปิดประตูเข้ามาก็จะเห็นว่าจะ อ่า เป็นโทนสีดำทั้งหมดเลยนะคะ อ่า ตั้งแต่ข้างประตูนะคะ จนคอนโซลด้านหน้าและด้านในนะคะ ก็จะคุมโทนไปด้วยสีดำทั้งหมด เบาะก็เป็นเบาะหนังนะคะ ลูกค้าเป็นเบาะหนังขนาดใหญ่เลยทีเดียวนะคะ นั่งได้สบายมากนะคะ อ่า ออกแบบมาได้ อ่า โค้งเว้ารับกับแผ่นหลังเรานะคะ ดูแลง่ายค่ะ ลูกค้าเบาะหนังเนาะ น้ำหกใส่ก็ไม่เปียกไม่เป็นคราบนะคะ ก็ตกแต่งลวดลายให้ด้วยนะคะ เป็นตะเข็บด้ายขาวนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูตรง โอเค อ่ะ เราเข้ามาดูกันข้างในบ้างนะคะ อ่า ในตัวของด้านในนะคะ อ่า เข้ามาเรามองเข้ามาเราก็จะเห็นตัวปุ่มเขียวๆ ตัวนี้เป็นปุ่ม Eco Car นะคะ อ่า ใช้แบบระบบประหยัดน้ำมันนะคะ ลูกค้า เราก็สามารถถ้าเราจะใช้งานเราก็สามารถกดโหมดประหยัดน้ำมันได้จากตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมี อ่า ช่องเก็บแก้วน้ำให้นะคะ ตรงนี้ก็ดีไซน์มาได้สวยค่ะ ส่วนช่องแอร์จะมีช่องแอร์ ตัวนี้ไม่ใช่ช่องแอร์นะคะ ลูกค้า ตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นตัวช่องไล่ฝ้านะคะ อ่า ส่วน อ่า ช่องไล่ฝ้าฝั่งนู้นก็จะอยู่ด้านบนนะคะ ตัวนั้น อ่า จะอยู่ด้านบนเหนือแอร์ขึ้นมานิดนึงนะคะ ตัวนี้ก็จะอยู่ติดกับตัวแอร์เลยนะคะ อ่า ก็ออกแบบมาได้สวยค่ะ ดีไซน์ออกมาได้สวยเลยทีเดียว ปรับเปลี่ยนโฉมเรื่อยๆนะคะสำหรับ Honda Jazz นะคะ แต่ Honda Jazz นี่คือแบบคนถามหาเยอะเลยนะคะ อ่า พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยธรรมดานะคะ ตัวนี้เป็นพวงมาลัยธรรมดาสามก้านนะคะ ปุ่มต่างๆภายในตัวนี้ใช้ได้ปกติหมดนะคะ ลูกค้าตัวนี้อ่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวเปิดไฟนะคะ ไฟต่ำไฟสูงไฟหรี่ได้จากตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวปัดน้ำฝนตัวนี้ก็ใช้งานได้ปกตินะคะ อ่า หน้าจอแสดงผล ตัววัดรอบ ตัววัดความเร็ว และบ่งบอกต่างๆ สถานะตัวรถนะคะ ขยับมาในส่วนตรงกลางนะคะ ตรงกลางก็จะมีช่องแอร์คู่ซ้ายขวานะคะ ออกแบบมาเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ ลูกค้าล้อมรอบไปด้วยสีเงินนะคะ ตัวนี้ มีลูกเล่นเพิ่มเติมให้นิดนึงนะคะ ไฟตัวนี้ก็ไฟฉุกเฉินตัวนี้ก็กดใช้งานได้ปกตินะคะ เครื่องเล่นตัวนี้ ยังไม่เป็นแบบสัมผัสนะคะ ลูกค้ายังเป็นแบบมือหมุนปกติอยู่นะคะเป็นมือหมุนธรรมดานะคะ แต่ตัวนี้รู้สึกว่าจะเชื่อมต่อ โทรศัพท์ได้นะคะ ช่องแอร์ ตัวปรับแอร์นะคะ ตัวนี้ตัวปรับแอร์ก็เช่นเคย จะมีตัวปรับทิศทาง ปรับความแรงและความเย็นนะคะ และก็ตัวรับอากาศนะคะ จะรับภายนอกภายในก็สามารถเลื่อนได้เลย ตัวไล่ฝ้านะคะ ตัวนี้ แล้วก็ด้านล่างจะมีช่องที่เสียบชาร์จไฟให้นะคะ แล้วก็ช่องเก็บของให้ จะมีช่องวางแก้วน้ำให้สองช่องนะคะ เกียร์ออโต้ค่ะ ก็ใช้งานง่ายค่ะสำหรับผู้หญิงเนาะ ผู้หญิงส่วนมากรถเก๋งทุกวันนี้ก็มีแต่เกียร์ออโต้ทั้งนั้นนะคะ ขับง่ายใช้งานคล่องนะคะ เดินทางไกลได้สบายไม่ต้องเหยียบ คลัตช์เนาะ พูดง่ายๆ หรือเวลารถติดอย่างเงี้ย รถติดยาวๆอย่างเงี้ย เราก็ รถเกียร์ออโต้เนี่ยใช้งานได้ดีสุดแล้วล่ะค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูห้องผู้โดยสารด้านหลัง นี่ค่ะ ด้านหลังก็กว้างค่ะลูกค้ากว้างกว้างกว้างมาก เบาะหนังเช่นกันนะคะ สวยงามเลยทีเดียวนะคะ ดูแลง่ายนะคะ เบาะหนัง อ่าโอเคค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับอ่า Honda Jazz คันนี้นะคะ ปี สองพันสิบเก้า สีเทานะคะ หากลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหา Honda Jazz อยู่ก็คันนี้ก็ตอบโจทย์ได้เลยนะคะ เข้ามาดูรถกันได้นะคะ สวยๆกันไปเลยค่ะ ก็เงื่อนไขต่างๆ ตัวนี้ก็ลองทักสอบถามกันเข้ามานะคะอ่าเราจะมีทีมเซลล์มืออาชีพคอยให้คำแนะนำและคำปรึกษาอยู่นะคะ รถของเราทุกคันนะคะ รับประกันคุณภาพไม่เคยชนหนักน้ำท่วมไฟไหม้อย่างแน่นอนนะคะ ลูกค้า เข้ามาดูกันได้นะคะ เข้ามาชมได้เลยนะคะ ทดลองขับฟรีค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ โอเค เดี๋ยวแอดมินก็จะขอตัวลากันไปแล้วนะคะ หากลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคา ให้คิดถึงเรานะคะ ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครนะคะ ลูกค้ารถทุกคัน ของเรานะคะ ไม่แท้แน่นอนนะคะ ลูกค้าไม่มีกอไม้นะคะ รับประกันได้เลย โอเคสำหรับวันนี้แอดมินโรสก็ขอลากันไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ ว่าจะเป็นรถคันไหนนะคะ ต่อไปเนาะ โอเคสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ